ผมนายศุภณัฐ พรอุไรครับ sec หนึ่งเลขที่สามนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ sound หรือเสียงนะครับแล้วก็ ความถี่ ของ เครื่องดนตรีแล้วก็ ต่างๆนะครับผม นะครับผมวันนี้นะครับเรามาพูดถึงเสียงก่อนเลยนะครับเสียงนะครับเป็นคลื่นเชิงกลเชิงกลนะครับที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะครับเมื่อวัตถุสั่นสะเทือนก็จะทำให้เกิดนะครับการอัดตัวและการขยายตัวของคลื่นเสียงนะครับและถูกส่งผ่านตัวกลางนะครับจากอากาศไปยังหูนะครับ แต่เสียงสามารถเดินผ่านได้ในสสารนะครับในสถานะแก๊สของเหลวนะครับแล้วก็ของแข็งได้นะครับแต่ว่า ไม่สามารถนะครับเดินทางผ่านจากสุญญากาศได้นะครับ เมื่อการสั่นสะเทือนนะครับมาถึงหูนะครับมันจะแปลงเป็นพันประสาทนะครับจะถูกส่งไปยังสมองนะครับทำให้เกิดการรับรู้และการจำแนกเสียงต่างๆได้นะครับคุณลักษณะนะครับของเสียงนะครับผม ได้แก่นะครับความช่วงยาวของคลื่นนะครับแอมพลิจูดนะครับและก็ความเร็วของเสียงนะครับและแต่ละเสียงนะครับมีความแตกต่างกันนะครับเช่นเสียงสูงเสียงต่ำนะครับเสียงดังเสียงเบานะครับหรือคุณภาพของเสียงลักษณะต่างๆนะครับ ทั้งนี้นะครับเกิดขึ้นอยู่กับแหล่งกำเนิดเสียงด้วยนะครับว่า จำนวนการสั่นสะเทือนของ แต่ละวัตถุนั้นนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม ความถี่นะครับระดับเสียงนะครับหรือว่าพิษนะครับหมายถึง เสียงสูงเสียงต่ำนะครับสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงแต่ละเสียงนะครับผมเสียงสูงเสียงต่ำนั้นแตกต่างกันนั้นนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วนะครับในการ สั่นสะเทือนของวัตถุนะครับวัตถุ ที่สั่นเร็วนะครับก็จะมีเสียงสูงกว่านะครับวัตถุที่สั่นช้านะครับโดย มีหน่วยวัดความถี่นะครับของการสั่นสะเทือนต่อวินาทีนะครับ เช่นนะครับหกสิบรอบนะครับต่อวินาทีนะครับหรือว่า สองพัน รอบนะครับต่อวินาทีเป็นต้นนะครับและนอกจากนี้นะครับวัตถุที่มีความถี่ในการสั่นสะเทือนมากกว่านะครับจะมีเสียงสูงกว่านะครับแล้วหาก ความถี่มากขึ้นเท่าตัวนะครับก็จะมีความระดับสูงขึ้นเท่ากับหนึ่งออกเตฟนะครับหรือว่าภาษาไทยเรียกว่าช่วงแปดนะครับผม หน่วยที่เรียกนะครับมันจะมีทั้งกิโลเฮิรตซ์นะครับแล้วก็เฮิรตซ์นะครับมีสองอย่างนะครับผม กิโลเฮิรตซ์กับเฮิรตซ์แตกต่างกันนะครับก็คือ เฮิรตซ์นะครับก็จะเป็น กิโลกิโลเฮิรตซ์นะครับก็จะเป็นส่วนย่อยของเฮิรตซ์นะครับผม หนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับเท่ากับ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับผม นะแล้วก็ เรามาพูดถึง เสียงนะครับในย่านต่างๆนะครับผม ย่าน sub นะครับจะมี ยี่สิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์นะครับที่ครอบคลุมนะครับ แล้วก็ย่านเสียงเบสนะครับครอบคลุมถึงที่หกสิบนะครับถึงสองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผม ย่าน mid low นะครับผมควบคุมเสียงที่ สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ถึง ห้าร้อย เฮิร์ตซ์นะครับผม แล้วก็ย่านกลางนะครับให้ ที่ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์นะครับถึง สอง กิโลเฮิรตซ์นะครับ ย่านกลางแหลมนะครับให้ สอง ถึง สี่ กิโลเฮิรตซ์นะครับผม แล้วก็ย่านแหลมนะครับควบคุมเสียงที่ สี่ถึง หก กิโลเฮิรตซ์นะครับ ย่านแอร์นะครับก็เช่นเสียง noise นะครับ แล้วก็เสียง คล้ายๆเสียง แอร์นะครับที่มัน นั่นนะครับนะครับ นะครับ คือย่านแอร์นะครับคือ หกถึง สิบสอง กิโลเฮิรตซ์นะครับผม เราพูดถึง ย่านเสียงร้องกันบ้างนะครับ ย่านเสียงร้องนะครับ เสียงเบสนะครับผมให้ เจ็ดสิบ เฮิรตซ์ถึง สามร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์นะครับผม เสียงเทนเนอร์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เฮิรตซ์นะครับถึง ห้าร้อย เฮิรตซ์นะครับผม เสียงอัลโต้นะครับความ ให้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์นะครับถึง เก้าร้อยห้าสิบ นะครับผม เสียงโซปราโนนะครับผม ให้ที่ สองร้อยสิบ เฮิรตซ์ถึง หนึ่งพันสองร้อย เฮิรตซ์นะครับผม นะฮะก็เสียงเครื่องดนตรีต่างๆนะครับที่จะให้ความถี่นะครับ เสียงเบสนะครับให้ความถี่ที่ สามสิบ เฮิรตซ์ถึง สองร้อยสิบ เฮิรตซ์นะครับ เชลโลนะครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับถึง หกร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ไวโอลานะครับผมให้ที่ สามร้อย เฮิรตซ์นะครับ ถึง หนึ่งพันสองร้อย เฮิรตซ์นะครับผมไวโอลินนะครับให้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับถึง สี่พัน เฮิรตซ์นะครับ ทูบานะครับจะเป็นเสียงต่ำนะครับก็ให้ที่ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์นะครับถึง สามร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์นะครับผม ทรอมโบนความถี่หลักนะครับก็ให้ที่ สี่ร้อย สี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับถึง ห้าร้อย เฮิรตซ์นะครับ French horn นะครับให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับถึง แปดร้อย เฮิรตซ์นะครับผม ทรัมเป็ตนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะแล้วก็ถึง แปดร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผมเปียโนนะครับเปียโนก็จะมีทั้งเสียงสูงเสียงต่ำนะครับก็เสียงต่ำเริ่มที่ ยี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับถึง เจ็ดพัน เฮิรตซ์นะครับหรือว่าอา อาจจะแตกต่างกว่ากว่านี้ได้นะครับผม แล้วผมย่านความถี่นะครับใน live sound หรือว่างานดนตรีสดนะครับเช่นการ mix เสียงกลองต่างๆครับเช่น snare กลองฟลอร์ทอมอะไร ต่างๆเลยนะครับเช่น เครื่องเป่าอะไรพวกนี้นะครับก็จะ มีการตัดความถี่นะครับเพื่อไม่ให้แบบเสียงดังเกินไปเสียง กระแทกเกินไปนะครับผม นะครับผมประมาณ ยี่สิบ เฮิรตซ์นี่ให้เสียงเบสที่นุ่มลึกนะครับ บางครั้งอาจจะถ้า boost เยอะเกินก็อาจจะเบลอได้นะครับควรระมัดระวังนะครับ ต้องอปรับให้ดีนะครับผม ยี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับให้เสียงที่เบสที่นุ่มลึกนะครับถ้า boost มาก เบสมันจะค้างได้นะครับต้องรักษาระดับให้ดีเลยนะครับผม สามสิบเอ็ด จุดห้า เฮิรตซ์นะครับเสียงเบสเดินเรียบนะครับ ลูกเบสทึมนะครับ bass drum จะหนานะครับแล้วก็อาจจะเบลอได้นะครับ ต้องดูให้ดีเลยนะครับผม สี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ให้เสียงเบสที่ชัดเจนนะครับ เสียงทุ้มต่ำของเบสดำนะครับ ก็จะมีอยู่ในย่านนี้นะครับผม หกสิบสาม เฮิร์ตซ์นะครับ ให้เสียงเบสที่ชัดเจนนะครับ เบสดำนี่จะมีน้ำหนักนะครับ แล้วก็กระแทกกระทันนะครับผม เสียงทุ้มของกลองทอมนี่ก็จะมีเนื้อขึ้นมานะครับผม แปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ จุดสำคัญที่สุดของเสียงเบสเลยนะครับผม แล้วก็กระเดื่องนะครับ น้ำหนักเสียงทั้งหมด ของสองเครื่องดนตรีจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เบสกับกระเดื่องนะครับผม หรือว่าเบสดำนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ ให้เสียงโซโล่เบสที่ชัดเจนนะครับ เวลาโซโล่เบสนะครับ แล้วก็เสียงกระเดื่องกระแทกนะครับ อันนี้ก็จะ คล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า โคละย่านกันนะครับ ถ้าต้องการกระเดื่องแข็งๆนะครับ แบบเพลงร็อกเพลงลูกทุ่งควร คัดลงนะครับผมนะฮะ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ถึง สองร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ ให้เสียงแข็งๆของเบส และกระเดื่องครับ เสียงบวมๆของกลองทอมนะครับ เป็นช่วงที่ควรคัดลงนะครับ ไม่ว่าสภาพห้องจะเป็น อย่างไรก็ตามนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะไม่นุ่มนะครับ ถ้าบูตขึ้นนะ สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ให้ลูกกระเดื่องนี่ครับชัดเจนนะครับ แล้วก็ เสียงทุ้มของ snare นะครับ แล้วก็กลองทอมก็จะมี นุ่มลึกนะครับ เช่นเสียง floor tom นะครับ มันดังตึงตึงนะครับผม นะครับ แล้วก็ สามร้อยสิบห้า เฮิร์ตซ์นี่ให้เสียงร้องที่นุ่มๆนะครับ อิ่มๆเลยนะครับ เสียงก็จะชัดนะครับ แล้วก็ เสียงกระเดื่องนะครับ กระแทกหนังนี่ชัดมากเลยครับ เสียงตบเบส ก็คือเสียง slap นั่นเอง เสียง slap เบสนะครับ เวลาตบนะฮะ เสียง ช่วงนี้ก็จะมีความหนาพอสมควรในเสียงกลางนะครับผม สี่ร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ เสียงร้องนะครับ จะอิ่มนะครับ นุ่มทุ้มมีน้ำหนักได้อารมณ์โดยเฉพาะเพลงลูกกรุงนะครับ ช่วงนี้ความถี่ กระเดื่องกับเบสแล้วก็ snare นะครับ เสียงเต็มๆเลยครับผม เสียงกลองก็จะชัดขึ้นนะครับผม เสียงหนังทอมนะฮะ แล้วก็ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ ให้เสียงที่ชัดเจนนะครับ ทั้งเสียงร้องแล้วก็เสียงดนตรีที่หนาแน่นนะฮะ หกร้อยสามสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ให้เสียงกลางนะครับ ช่วยเพิ่มให้ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์นี่ ได้ฟังชัดเจนนะครับผม ได้ ชัดมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ แปดร้อย เฮิร์ตซ์นี่ก็ เสียงคัดย่อยนะครับ ชัดคำครับ แต่อย่าไปพูดมากนะครับ มันจะเหมือนพูดในโอ่งนะครับ มันจะแบบ ก้องๆนี้นะครับผม กังวานนะฮะ แล้วก็ ถึง แล้วก็ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับ เสียงพูดใสนะครับ ชัดเจนนะครับ เสียงตบเบส เสียงตับตับตับเลยนะครับ แล้วก็เสียงหัวกระเดื่องครับ ที่หัวกระเดื่องจะไปจิก ที่หนังกระเดื่องนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดหก กิโลเฮิรตซ์นะครับ ถึง สอง กิโลเฮิรตซ์นะครับ ช่วงนี้เสียงกลางคมๆนะครับ เสียงพูดจะหนามากนะครับ แล้วก็เวลาร้องนี่ควรลดลงนะครับ เพราะว่าไม่นุ่มนะครับ ปลายเสียง ปลายกระเดื่องเสียง หนังกลองคมชัดๆนะครับ เสียงตึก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 เลยนะครับ ก็ สองจุดห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ถึง สามจุดหนึ่งห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ เอฟเฟกต์ reverb นี่ชัดเจนมากครับ น่าฟังนะครับ ปลายเสียงสดใสนะครับ เสียง hi-hat นี่สิบ สิบเลยนะฮะ คมชัดนะครับ หัวกลองทอมนะครับ เวลาตีไปดังปึ้งปึ้งนะครับผม ก็ สี่ กิโลเฮิรตซ์นะครับ ถึง หกจุดสาม กิโลเฮิรตซ์นะครับ ทุกอุปกรณ์เลยนะครับ เสียงคมนะครับ บาดหูควรลดนะครับ เพราะว่ามัน จะแหลมเกินไปนะครับ เสียงร้อง จะแทงหูนะครับ ครับผม แปดถึงสิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับผม ปลายเสียงใสๆนะครับ ของอุปกรณ์เอฟเฟกต์พุ่งกระจายนะครับ เสียงกว้างขึ้นนะฮะ แล้วก็ สิบหก กิโลเฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ เป็นช่วงปลายแหลมของ ของเสียงนะครับผม ครับผมก็ที่พูดมานี่ก็ เป็นความรู้นะครับในการ ในการจัดการนะครับของเสียง ในแต่ละประเภทนะครับ เช่นการ live sound นะครับ หรือว่าเป็นดนตรีสดต่างๆครับ เพื่อ ให้ ให้คนได้รู้นะครับว่า เช่นเสียงแบบ มันอาจจะเครื่องเครื่องเครื่องแต่ละเครื่องนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ เช่นเสียงทรัมเป็ตเงี้ยครับ มันก็แป่นๆหน่อยนะครับ ก็ บางย่านก็มันก็กระแทกหูนะครับ ก็ควร ใช้ อี คิว นะครับ Equalizer นะครับ เป็นตัวคัดลงนะครับผม ครับผม วันนี้ขอจบเพียงนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ